คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น จะดีมากเลย และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ มีปุ่มไหนกดอีกก็กดไปให้หมดเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ
ครับสวัสดีสาวก PG ทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะมิสเตอร์โกนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องของ PX Channel True <laughs> อันนี้ก็ช่องนี้ก็เป็นการ spoil เกมอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนะฮะอันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอยู่ในเกมนี้นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมอียิปต์นะฮะ ก็อยู่ในค่ายของ PG เช่นเคย อันนี้ผมมาได้ทุนที่400โอ้ย400กับเพเลยแหละ100 บาทครับเพื่อนๆ เราไปกับ bet ที่4 บาท Turbo Auto กันก่อนแล้วนะฮะ ไปเช็คความลื่นความพร้อมของเกมก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าผมพาทุนมา100 บาท ผมจะถอนสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆมาดู100ของผม ดูเส้นจะจบที่เท่าไหร่ <laughs> มันจะหมวยหรือมันจะสวยก็ไม่รู้นะเพื่อนๆนะ ขอวัดดวงกันไปแล้วครับเพื่อนๆ เกมวันนี้ต้องอาศัยดวงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เวลาในการปั่นด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็จะเพิ่ม bet สักหน่อยหนึ่งแล้ว เอาเป็นโอ้โหเหลือ70 บาท6 บาทก็พอ10 ครั้งเดี๋ยวรู้เรื่องเพื่อนๆ <laughs> ไป เอา โอ้ กากบาทมาโอ้ยกากบาทอีกแล้วโอ้เต็มหน้าเพื่อนๆเอาตัว Y ไปแล้วโอ้ตัว A ได้อยู่แล้วเห็นอยู่เห็นอยู่ ตัว J แถมมาด้วย ตัว Q อ่ะ Q ไม่ลง <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนไปต่อ เฮ้ย โอ้ยเสียดายตาดวงตา ตัวแพงด้วยเพื่อน กดหยิบเร็วๆบ้าง เอ้า เฮ้ย free game ลงเฉย <laughs> เฮ้ยมีลุ้นไหมเพื่อนมีลุ้นมีลุ้น ผมขอวัดดวงเลยเพื่อนๆ เอา5 free game ไม่แหละคูณ10ไป ไม่ต้องเสียดาย100 เดียว <laughs> ไม่เป็นไร หมดก็หมดไปเพื่อนๆ เฮ้ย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  นึกว่าจะมาแถมให้เยอะแยะโอ้ยโอเคมานิดหน่อยเองอุ้ยดอกนี้33 บาทเพื่อนๆเอา72อุ้ย บ้าบอคอแตกเฮ้ย เอา คูณ16ไปแล้ว คูณ17อุ้ย โอ้บันเทิงเลยเพื่อนๆ เอาเรียบร้อยเลยปะเนี่ย อุ้ยมาเกือบพันแล้ว เฮ้ย โอ้ยรางวัลก้อนโตผมเพื่อนๆสุดยอดทุน100เดียวเองนะเพื่อนๆเฮ้ย โอ้บ้าบอคอแตก โอ้ยรางวัลเมกะ งาน ซุปเปอร์เลย สบายใจเลยเพื่อนๆ โอ้ยทุน100เดียวเอา ไงโอ้โหเต็มหน้าเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห800โอ้โห ช่วงนี้ผมปั่นช่วงเย็นๆนะครับเพื่อนๆ6 โมงกว่าเองนะครับ อุ้ย โอ้โห2,000แล้วมันโอ้2,000กว่าแล้วเพื่อนๆ โอ้ยยังเหลือไฟเกมอีก2 ครั้งแน่ โอ้ยสุดๆอ่ะ ตรงนี้สุดๆเลยเพื่อนๆ โอ้ย ไปที่1,600ดอกนี้ไปยังเหลือฟรีเกมอีก2 ครั้งเพื่อนๆไป ดูที่มันจะแจกมาอีกสักพันไหม โอ้โห พอเลยเพื่อนๆถอน2,000กว่า โอ้ย2,500เลยเพื่อนๆโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปถอนก่อนโอ้โหสบายเลยผม โอ้โหแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ